วัสดีค่ะ ตอนนี้คุณอยู่กับเกษียณคลาส วันนี้หมอแพทย์หญิงทิพภาชุติการโกศลทำหน้าที่เป็นวิทยากรในหัวข้อเรื่อง เข้าใจร่างกาย เข้าใจโรค สุขภาพดีแบบองค์รวมค่ะ การเช็คฟันปลอมยังเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับวัยอย่างเรา อย่าคิดว่าปรับฟันปลอมไปแล้วรอบนึงมันน่าจะโอเคแล้วล่ะ จริงๆเราต้องเช็คซ้ำเรื่อยๆค่ะ เพราะสรีระกระดูกโครงหน้าของเราก็เปลี่ยนแปลงเรื่อยๆ อันนี้เป็นเรื่องที่หลาย ๆ ท่านให้ความสำคัญกันเลยนะคะ เพราะว่าจะมีคำพูดประโยชน์เด็ดที่ว่าล้มแล้วจะลุกไม่ได้อีก ล้มแล้วจะเป็นอันตรายบางท่านบอกว่าล้มแล้วจะถึงแก่ชีวิตเลย จริง ๆ มันไม่ขนาดนั้นค่ะ แต่จะให้ดีที่สุดก็คือว่าเราอย่าล้มหรือล้มให้ปลอดภัยจะดีกว่า อยากให้เรามาลองปรับทัศนคติกันนิดนึง สิ่งที่อยากจะให้ปรับก็คือว่าความมีอายุมากไม่จำเป็นจะต้องเสื่อมเสมอไป ความเจ็บป่วยของร่างกายบางอย่าง การเกิดภาวะความจำถดถอย อารมณ์ไม่ดี การเกิดภาวะพึ่งพิงต่างๆ อย่างเช่นต้องการมีคนมาดูแลทำนู่นทำนี่ให้ ต้องใส่อุปกรณ์ช่วยในการดำเนินชีวิต ต้องการการดูแลเรื่องของการขับถ่าย เหล่านี้ไม่ใช่สมบัติของวัยสูงอายุนะคะ